วันต่อมา นายน้อยยังไม่ออกมา เขาไม่เคยผิดเวลา วันนี้นับเป็นครั้งแรก เป็นเพราะแรงหึงของบางคนทำให้เขามาเป็นคนขับรถของหลงลุ่ยชิง ปีกซ้ายของคฤหาสน์ เมื่อคืนย่าหานนอนดึก ไม่ต้องปลุกเธอนะ ค่ะ เมื่อคืนฉันมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับหลงลุ่ยชิง ทั้งๆที่รู้ว่าเป็นแค่ความสัมพันธ์ทางธุรกิจ และทั้งๆที่รู้ว่าไม่ควรถลำใจ และไม่รู้ว่าเขามีใจให้ฉันหรือไม่ พี่ย่าหานข่าวการบริจาคเงินให้อั้งหลาน ร่างไว้เรียบร้อยแล้ว จะให้แถลงข่าวตอนไหนคะ เรื่องนี้ต้องทำร่วมกับแผนของหลงลุ่ยชิงซะด้วย แต่เมื่อคืนพวกเราเพิ่งจะ รู้สึกทำหน้าไม่ถูกจริง โทรหาเลขาเขาดีกว่า สวัสดีค่ะ ฉันจี้เฟยอวี่ ผมเอง สามีของคุณ ทำไมเป็นคุณได้ล่ะ ต่อไปเรื่องงานโทรหาผมโดยตรงเข้าใจไหม มือถือผม นายน้อยออกอาการหึงโดยไม่รู้ตัว เรื่องงานแถลงข่าวทำตามแผนคุณได้เลย ช่วงบ่ายฝ่ายการเงินจะไปพบคุณที่มูลนิธิ ไปทำงานด้วยล่ะ โอเค ไม่คิดว่าบัญชีของมูลนิธิจะมีปัญหามากขนาดนี้ แม่เลี้ยงของหลงลุ่ยชิงไม่รู้อมเงินไปมากเท่าไหร่กันแน่ เฮ้ พี่สะใภ้ไม่ได้เจอกันนาน หลงลุ่ยหลิน คุณมันร้ายนะ เอาเรื่องของผมไปฟ้อง จนผมถูกส่งให้ไปดูงานบนเขาโน่น ฟ้องเหรอ จะว่าไปก็ไม่เห็นหลงลุ่ยหลินมานานแล้วเหมือนกัน ดีละ ลุ่ยลิน เรื่องนี้ฉันจะจำไว้ อ๋อ คงเพราะเรื่องนั้น ถ้าคุณชายรองแน่จริง จะลองดูอีกทีก็ได้นะ คราวนี้มาดูกันว่าจะไปภูเขาหรือจะออกทะเล ฮึม ทำเป็นปากดีไปเหอะ คิดเหรอว่าจะเหยียบอยู่ในบ้านผมได้นาน คนอย่างหลงลุ่ยชิง ถ้าคุณหมดประโยชน์เมื่อไร เขาก็คงถีบหัวคุณส่งเมื่อนั้น ไม่ใช่เรื่องของคุณ ฉันรู้อยู่แล้ว ฉันกับหลงรุ่ยชิงแค่ร่วมงานกันเท่านั้น แต่ฉันดันห้ามใจไม่ให้รักเขามิได้เอง เป็นอะไรไปล่ะ หรือว่า เขาก่อกวนอะไรคุณอีก รุ่ยชิง ผมจะออกไปข้างนอก ไม่กินอาหารเย็นด้วยนะ มากับผม คุณจะทำไรเนี่ย เหมือนคุณกำลังไม่สบายใจ แค่อยากให้คุณมีความสุข อู้ จุมพิตของเขาช่างอ่อนโยน ไม่ร้อนแรงเหมือนเมื่อคืน ทำให้อยากอยู่อย่างนี้ต่อไปไม่สิ้นสุด ก๊อกก๊อกก๊อก นายน้อยอาหารเย็นพร้อมแล้วค่ะ รู้แล้ว จะลงไปเดี๋ยวนี้ เขินจนหน้าแดงเชียว ตั้งแต่รู้จักกับยายโก๊ะ ผมก็เสียเปรียบตลอด น้อยนักที่จะเห็นเธออาย ผมว่าผมพบวิธีที่จะแกล้งเธอแล้วล่ะ ทำไมพี่ชิวหมิงไม่มาทานด้วยกันล่ะ เขามีนัด ชิวหมิงอีกแล้ว ผมทำถูกแล้วที่จับเขาแยกออกไป มีนัดกับใคร ผู้ชายหรือผู้หญิง รูปร่างหน้าตาเป็นไงบ้าง คุณเคยเห็นไหม ไม่เกี่ยวอะไรกับคุณ กินข้าว เกี่ยวสิ ถึงคุณจะไม่ยอมบอก สักวันฉันก็รู้อยู่ดี เออ นั่นสิ คุณยุ่งมากไม่ใช่เหรอ ทำไมกลับมาเร็วจัง ผมพูดได้เลยว่าหลังจากที่เรามีความสัมพันธ์กันเมื่อคืน วันนี้อยู่ที่บริษัท ใจผมก็งุ่นง่าน ทั้งวัน เพราะไม่เห็นหน้าคุณ จึงหอบงานกลับมาทำที่บ้าน อ๋อ ผมมอบงานให้ลูกน้องไปทำแล้ว งั้นเหรอ คนบ้างานอย่างคุณ ใครจะไปเชื่อว่าจะวางใจมอบงานให้คนอื่นทำแทน จริงสิ อีก2 วันผมจะไปกินข้าวกับเพื่อนๆ คุณไปด้วยกันนะ ค่ะ 2 วันต่อมา ลุยชิง ไม่น่าเชื่อว่าแกจะมีวันนี้ หวังซื่ออี้ หลิวขานเหวิน ระวังหน่อยนะ มันร้อน ฉันว่าแล้ว ว่าแก๊งเราตกเป็นทาสเมียทุกคน พูดแบบนี้แสดงว่านายก็ยอมรับสิ ว่าตัวเองก็เป็นทาสเมีย ฉันก็ไม่รู้ แต่พวกนายทั้งคู่เป็นแน่ๆ ฉันพูดถูกใช่ไหมรุ่ยชิง ฉันว่านายเนี่ยวอนซะแล้ว ฉันขอตัวไปช่วยพี่สาวเตรียมอาหารในครัวดีกว่าค่ะ จุ๊บ ไปเถอะ วันนี้หลงรุ่ยชิงเป็นอะไรกันแน่ นี่คือรักแท้ของนายสินะ เริ่มมีความรักจริงๆหรือวะ ไม่ใช่นายเลยนี่หวะ ไม่ใช่ความรักอะไรทั้งนั้น เป็นแค่ความรู้สึกดีๆนะ แต่ท่าทีที่แสดงออกมา มันคือความรักชัดๆ เจียงฮุ่ยมิน ภรรยาของหลิวข่ายเหวิน พี่สาวมีอะไรให้ช่วยไหมคะ ไม่เป็นไร ใกล้จะเสร็จหมดแล้ว เธออยู่เป็นเพื่อนคุยกับฉันดีกว่า ตอนที่ไปร่วมงานแต่งของพวกเธอ ดูไม่ออกเลยว่าความรักของเธอกับหลงรุ่ยชิงไปได้สวย เหมือนหนุ่มสาวที่เพิ่งรักกันใหม่ๆ ดูเขาห่วงใยเธอมากจริงๆนะ แถมตอนที่มองหน้า อีกฝ่ายแค่แวบเดียวก็หน้าแดงขึ้นมาทันที อยากจะใกล้ชิดกันก็กลัวคนอื่นเขาจะรู้ ฮะ งั้นเหรอคะ อาหารพร้อมแล้ว ย่าหาน รบกวนไปตามพวกเขามากินได้แล้ว ได้ค่ะ ระวังหน่อย ฮ่าฮ่าฮ่า อ้า จี้เฟยอวี่ ลุย ลุยชิง ช่วยด้วย ยายโกะเอ้ย ไม่เป็นไรนะ อืม ขอโทษด้วยนะคะ ลูกซนไปหน่อย เมื่อกี้บาดเจ็บตรงไหนบ้างหรือเปล่า ไม่เป็นไรค่ะ ฉันไม่ชนเขาเข้าก็ดีแล้วค่ะ ลุยชิง นี่เต้าหู้ปูค่ะ ลุยชิง สีหน้าไม่ค่อยโอเคเลย ตั้งแต่ฉันโดนเด็กชนเข้า เขาก็เริ่มเป็นแบบนี้มาตลอด หรือเขาจะโมโหแทนฉัน น่าจะรีบกิน เขากินไม่ทันก็เป็นแบบนี้แหละ ใช่แล้ว แกะปูจนหัวขึ้นควันเลยเนี่ย งั้นคุณก็ไม่ต้องกินปู กินเต้าหู้ปูดีกว่า คิดดีนี่ คุณก็กินของคุณสิ แต่ฉันอยากกินของคุณ นี่คือคู่รักหนุ่มสาว บ้านไหนกำลังทะเลาะกันนะ แย่งได้แล้ว เอาคืนมา ไม่ให้ อ้ำ ฉันกินไปแล้ว ตอนนี้ก็ให้คืนไม่ได้แล้ว ใครว่า แค่นี้ก็ได้คืนแล้ว พ่อ ลูกสาว ได้ข่าวของหลี่ย่าหานแล้ว คนคนนี้น่าจะรู้ข่าวคราวของหลี่ย่าหาน ใช่หวังซื่ออี้ไหมนะ ถ้าเขาสนิทกับหลี่ย่าหาน วันนั้นทำไมเขาไม่รู้สึกแปลกๆ ที่ได้เห็นฉันล่ะ นายหญิง เมื่อกี้คุณพูดอะไรครับ ไม่มีอะไรหรอก อีกนานไหมกว่าจะถึงบ้านฉัน บ้านตระกูลหลี่ กำลังหาอะไรอยู่ ให้ฉันช่วยไหม ฉันต้องการข้อมูลบางอย่างของหลี่ย่าหาน ยิ่งรู้จักเธอมากเท่าไหร่ จะได้แสดงเป็นเธอได้มากเท่านั้น จะได้ไม่โป๊ะแตกไงล่ะ งั้นฉันจะไปชงชาให้เธอ ค่ะ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ดูไม่ธรรมดา ข้อเท็จจริงคืออะไร ไปลองสืบดูในงานเลี้ยงรุ่นของหลี่ย่าหาน ก็น่าจะได้อะไรบ้าง เอ๊ะ ภาพนี้เหมือนถูกฉีกออกไป หรือว่าหลี่ย่าหานจะเก็บส่วนนั้นเอาไว้เอง ชามาแล้ว อ๋อ ขอบคุณค่ะ งั้นฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ โอ๊ะ คุณพ่อกลับมาแล้ว เธอมาที่นี่ทำไม คิดว่าตัวเองเป็นหลี่ย่าหานจริงๆเหรอ จะบอกให้นะ ไม่ว่าจะใช้วิธีใดก็ตาม ต้องเอาเด็กในท้องออกซะ คิดจะจัดการกับชีวิตลูกของฉันเหรอ ไม่ พี่ชิวหมิง นายหญิงจะไปกันได้หรือยังครับ ไปเถอะ เมื่อกี้เรื่องที่ฉันไม่ใช่หลี่ย่าหาน พี่ชิวหมิงจะได้ยินหรือเปล่า ความจะแตกไหมเนี่ย คฤหาสน์หลงลุ่ยชิง เมื่อกี้ที่คุณหลีพูด ถ้านายหญิงไม่อยากให้ผมได้ยิน ผมก็จะทำเป็นหูหนวก ขอบคุณ ฉันไม่เคยคิดมาก่อน ว่าหากตัวตนของฉันถูกเปิดเผยขึ้นมา และจะเกิดอะไรขึ้น ฉันกลับมาแล้ว กลับมาแล้วเหรอ เขาคนนี้รู้ทั้งรู้ว่าฉันไม่ใช่หลี่ย่าหาน แต่เรื่องที่ควรทำและไม่ควรทำกับฉัน ก็ล้วนทำไปหมดแล้ว ถ้าหากตัวตนของฉันถูกเปิดเผยขึ้นมา เขาคนนี้จะหันไปเข้ากับฝ่ายที่กล่าวโทษฉัน เพื่อรักษาภาพลักษณ์ของตัวเองเอาไว้ไหมนะ วันนี้ไปทำอะไรที่บ้านตระกูลหลี่ หาอะไรบางอย่าง อาจจะมีบางคนรู้ว่าหลี่ย่าหานอยู่ไหน คุณตามหาเธอมาตลอดเหรอ หรือว่าคุณไม่ได้ตามหา ว่าไปแล้ว ตั้งแต่มีเจ้าจอมซ่าคนนี้อยู่ข้างๆ ผมก็ไม่เคยคิดจะตามหาหลี่ย่าหานกลับมาแม้แต่ครั้งเดียว